ฉันคือมหาเศรษฐี ฉันมีชีวิตที่แสนวิเศษ ฉันเป็นนักวิเคราะห์ตัวเอง ฉันวิเคราะห์ดูข้อดี ข้อเสียของแต่ละอย่างที่ฉันทำ ฉันมีค่าคู่ควรกับเวลาที่ใช้ในการวิเคราะห์สิ่งที่ฉันกิน สิ่งที่ฉันดื่ม สิ่งที่ฉันใช้ และสิ่งที่ฉันทำ ฉันติดตามความรู้สึกของร่างกายและจิตใจ ฉันรู้จักตัวฉันจากการวิเคราะห์ตัวฉันเอง ฉันมีพลังงานเหลือเฟือในการช่วยเหลือคนอื่น พร้อมทั้งดูแลตัวฉันเองได้อย่างดี ฉันใช้เวลาวิเคราะห์ตัวเอง ฉันรู้ว่าอะไรใช้ได้ผล และอะไรใช้ได้ผลช้า และอะไรใช้ไม่ได้ผลเลย ฉันเข้าถึงศักยภาพที่ยิ่งใหญ่จนถึงขีดสุด ฉันรวบรวมขั้นตอนที่เฉียบแหลมซึ่งใช้ได้ผลกับฉันในปัจจุบันและในอนาคต ฉันคือผู้มั่งคั่งร่ำรวย ฉันเจริญทางโลก ฉันเจริญทางธรรม อย่างรวดเร็วและสมดุล